ท่านประธาน Nun Phakdee ทีมคณะวิทยากรแล้วก็พี่น้องทุกคนแล้วก็ จริงๆผม ที่บอกอาจารย์บอกผมกลัวเสียเวลาทุกคนนะเพราะว่าผมไม่เกี่ยวอะไรเลยนะบอกจริงๆอ่ะ แล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานแล้วผมไม่เคยสนใจเรื่องนี้มาก่อนแล้วผมรู้จักอาจารย์นันเมื่อวันที่ 11 เมษายน 3 ปีที่ผ่านมานี่เอง ผ่านศูนย์ธรรมเทียนสิริ พอดีอาจารย์ไป ทำคอร์สที่นั่นแล้วผม มีเพื่อนชวนไป ว่า มีการทำโซลาร์เซลล์ผมก็ไปดูเฉยๆนะ แล้ววันนั้นผมก็ไปดูแล้วผมก็เห็น ผมเห็นอาจารย์ครั้งแรกนี่ผมว่า คือผมก็มี sense อย่างหนึ่งอะนะ คือต้องไม่ปกติอะผมรู้สึกนะ <laughs> เพราะคือถ้าคนธรรมดาเขาไม่ทำกันแบบนี้ โหอาจารย์สอนนะ แล้วให้แบบผมเคยสอนนะผมรู้ว่าคนที่ให้อะไรแบบ ไม่กักเลยอะ แล้วหลายๆครั้งผมก็ถามว่าอาจารย์กักไว้บ้างอาจารย์บอกว่าไม่มีอะแม้กระทั่งภาพที่อาจารย์โพสต์ขึ้นไปใน Facebook ผมเห็นแล้วผมตกใจถ้าผมบอกเป็นผมผมจะทำยังไงรู้ป่ะ แค่ผม copy diagram ของอาจารย์นันที่ขึ้นบน Facebook ทุกวันนะ แล้วผมไป rewrite ใหม่ หมายถึงว่าไปแต่งใหม่เป็น wording ผมสามารถเขียนหนังสือได้เลย อาจารย์บอกเอาไปเอาไว้เอาไป เพราะฉะนั้นจากวันนั้น ผมก็เลยมีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์นัน สั้นๆนะอาจารย์นันคุยไปผมก็ถ่ายวิดีโอไป แล้วกลับไปผมมีความตื่นเต้นอะไรรู้ป่ะเพราะว่า message หรือข้อความที่อาจารย์นันพูดเนี่ย มันสะกิดใจผม สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยไม่แปลกใจเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความจริง ของประเทศเลยโดยเฉพาะเรื่องพลังงานและพลังงานทดแทนไม่มีใครกล้าพูด แล้วไม่มีใครรู้จริง แล้วไม่มีใครกล้าทำ ดังนั้น 4-5 อย่างนี้รวมกันเป็นคนเดียวผมเลย จริงๆผมจะมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะพอดีมีภารกิจแล้วก็ผมเห็นภาพที่อาจารย์เอาขึ้นเฟซเนี่ยผมทนไม่ได้เลยต้องรีบมา ตอนแรกผมจะมาวันที่ 1 2 3 4 5 ปรากฏ 29 ไม่เอาละ เสร็จภารกิจผมรีบขับรถมาเลย แล้วก็มีหลายท่านก็สงสัยว่าผมทำมากินอะไรไงจะได้ไม่ต้องถาม หลาย <laughs> คนจะได้ไม่ต้องถามผมไม่ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับสื่อเลยนะ ไม่เกี่ยวแต่ว่าความรู้ที่ผมได้เนี่ยเหมือนกับพวกพี่ๆทุกคนเลย ผมอยากรู้ผมก็จับกล้องถ่ายจบ แค่นั้นเองคืออยากรู้อะไรถ้าเรียนหนังสืออย่างเดียวไม่เก่งอะ แล้วตอนที่ผมทำกระบวนการผมส่วนหนึ่งผมมีการทำกระบวนการ เรื่องเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน ผมทำคอร์ส ผมสอนเด็กเรื่องทำสื่อด้วยนะ และที่ผมเจอมาก็คือว่าเด็กที่เรียนในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะจบนิเทศศาสตร์เนี่ย ไม่เก่งสักคนเลยผมจะบอกให้ แล้วยิ่งเรียนเยอะเนี่ย จะไม่กล้าทำ ขณะที่เด็กๆเนี่ย ป.4 ป.5 ป.6 จากกล้องไม่เคยถ่ายมาก่อนนะตัดต่อวิดีโอมาแบบ ประทับใจอ่ะผมไม่ได้ดูเรื่องเทคนิค แต่มุมมองที่สะท้อนออกมาเนี่ยเด็กทำได้เฉียบขาดเลยคนที่ไม่มีความรู้มาก่อนทำได้เฉียบขาดแต่คนที่เรียนนิเทศเนี่ยเขานึกถึงอะไรรู้ป่ะ ก่อนเขาจะทำอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ยมาทฤษฎีมาเป็นปึกๆเลย แล้วความมีความคิดสร้างสรรค์ ศูนย์ครับยืนยันเลยแล้วเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเองด้วย ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นแต่เขาเทคนิคสวยมากครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องสู้เด็กที่อยู่ตามชนบทรู้เรื่องราวของตัวเองถ่ายทอดออกมาแบบตรงไปตรงมาไม่ได้ดังนั้นนั่นคือ สิ่งที่ผมเห็นที่นี่แหละ คือเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ย มันเป็นเรื่องเทคนิคนะยืนยันว่าเทคนิคสูงมากแล้วก็ถ้าเราไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเป็นเรื่องเทคนิค pure ๆเลย แต่อยู่ดีๆมีคนชาวบ้านนะ ซึ่งมีปัญหา ชีวิตของตัวเองซึ่งรัฐช่วยไม่ได้ไงก็เลยต้องดิ้นหาทางแล้วก็เกิดชุดความรู้ขึ้นมา อันนี้คือ เหมือนกับเด็กทำสื่อที่ไม่มี กฎเกณฑ์มาก่อนดังนั้นทุกอย่างที่อาจารย์เขียนออกมาเนี่ยผมเห็นเป็นอะไร asset เป็นทรัพย์สินและเป็นทรัพย์สินที่ผมเสียดายก็คือว่า เสียดายว่าคน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบของประเทศชาติเนี่ย ไม่เห็นหรือเห็นแล้วไม่ใส่ใจ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นคุณภาพเนี่ย เด็ดขาด เพราะฉะนั้นอันนั้นที่มาที่ไปแล้วก็ผมเคยทำงาน ภาคเอกชนมาก่อน ดังนั้นผมจะมีมุมมองที่แตกต่าง ผมเคยไปช่วยงาน ทางสพทนะ คือหน่วยงานรัฐที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทยเลย แล้วผมเข้าไปแล้วจะตกใจ ว่า เราพึ่งระบบการศึกษาไทยไม่ได้ด้วย จริงๆยืนยันเลยดังนั้นตอนที่ผมไปทำกระบวนการกับเด็กเนี่ยผมพยายามสอดแทรก เรื่องหนึ่งให้กับเด็กเสมอคือ เรื่องเก่งและต้องดีด้วยดังนั้นก็จะสอดคล้องกับ ท่านผอ.มีชัยที่นี่อาจารย์นันท์แล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยดังนั้น ก็เลยมาร่วมผสมโรงสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมพยายามทำเรื่องง่ายๆที่สุดและเป็นสิ่งที่สื่อธรรมดาเขาไม่ทำกัน เราจะสังเกตเห็นคนที่ทำสื่อรับจ้างเนี่ยเขารีบมาแล้วก็รีบไป แล้วก็ได้ตังค์ครับ โดยปกติอย่างสมมติว่าผมตัดให้อาจารย์นันเนี่ย เรื่องพลังงานไทยผมไม่แน่ใจใครเคยเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมจะบอก
ได้ใช้ดูตอนนี้
เคยครับแล้วก็อันนั้นเนี่ยถ้าตัดเฉพาะ 4-5 นาทีเนี่ย production ขนาดนั้น
เป็นแสนครับ
ถูกประมาณที่ถูกสุดเลยนะที่เขาไม่มีตังค์กันแล้วก็ 30,000 หรือไม่ก็ตอนละแสนเลย
พาโนเป็นแสนครับพาโนรามาเป็นแสนครับ
เป็นแสนครับ แล้ว production แค่นั้นนะแสนหนึ่งแต่ว่าที่ผมทำเนี่ย ผมคิดอยู่อย่างเดียวคือผมไม่ได้ทำให้คนดูเยอะๆนะ เพราะผมไม่ใช่คนทำรายการ แล้วผมไม่เชื่อว่าคนดูเยอะแล้วจะได้ประโยชน์อะ แต่ผมทำแค่ว่าหนึ่งผมเจออาจารย์นันเนี่ยผมทำให้อาจารย์นันพอใจ ผมจบแล้ว ผมไปทำให้คนอื่นต่อ แล้วหน้าที่ผมเนี่ยผมชอบเดินทางนะแล้วผมเจอใครเนี่ย ที่น่าสนใจผมจะถาม คุยเจาะแล้วผมจะเอาเรื่องราวคนนั้นเนี่ย ไปบอกคนอื่นต่อ เพราะ เรื่องราวแบบนี้สื่อที่เขารับจ้างเขาไม่ทำกัน อันแรกคือไม่ได้ตังค์ อันที่สองคือเรื่องราวคนดีเนี่ยมันไม่สนุก แปลกแล้วออกรายการไม่ได้เพราะมันไม่มันถ้ามันต้องทำเป็นละครอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็ทำแค่นี้เจอใคร ทำความดี ผมทำให้แล้วข้อสำคัญคือว่าเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัวผมจะบอกเจ้าตัวทุกคนว่า ผมชื่นชม ผมให้กำลังใจโดยนี่เป็นของขวัญทำให้ฟรีๆเลยแล้วคนที่ใช้เป็นเนี่ยเขาจะเอาสื่อเนี่ยไปเผยแพร่ต่อดังนั้นคนดีเนี่ยหลายๆคน พูดไม่เป็น บอกไม่ได้ ออกสื่อก็ไม่ได้แล้วผมทำหลายคนเนี่ยที่ผมทำสื่อให้แล้วก็เอาไปออกรายการ ไปเสนอนำเสนอตัวเองเนี่ย ในสถานที่ต่างๆจนกระทั่งออกรายการก็เยอะนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำแค่นี้ สิ่งที่ผมทำแค่นี้ดังนั้น เรื่องเทคนิคอะไรผมไม่ซับซ้อนดังนั้นวันนี้ 4-5 วันผมเห็นภาพนะผมยืนยันผมเห็นภาพแล้วผมรู้จัก พี่ๆหลายๆคน ผมไม่มีโอกาสได้คุยกับทุกคนนะแต่ผมจะใช้วิธีการสแกนเอา แล้วผมก็พอรู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยแล้วก็คนไหนที่พอมีเวลาผมจะ คุยเจาะลึกด้วย แล้วก็ต้องขออภัยถ้าผมไม่มีเวลาคุยกับทุกคนนะแต่ว่าทุกคนเนี่ย ผมเห็นภาพแล้วผมมานั่งย้อนดูภาพเนี่ย วิดีโอที่ผมตัวกล้องวิดีโอผมเนี่ย JVC รุ่นนี้รุ่นหนึ่งตอนที่ผมซื้อ ราคา120,000นะ ผมซื้อตอนลดราคา แล้วใช้บัตรเครดิตมันลดใหญ่เลยเหลือ 80,000 กว่าบาทเลยซื้อเลย อุปกรณ์ในความเห็นผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับราคานะแต่ประเด็นคือถ้าผมซื้อมาแล้วเนี่ยผมใช้งานได้เต็มที่นะ ผมซื้อหมดเลยต้องซื้อของดีด้วยแล้วของดีเนี่ยมันจะทนไง เครื่องนี้ผมใช้มา3 ปีเกือบย่างเข้าถ้า3 ปีที่3แล้ว ปุ่มกดผมเนี่ย ผมว่ากดไปเป็นแสนครั้งแล้ว เพราะอย่างมางานเนี่ยเมื่อกี้ ผมดูขนาดพื้นที่ที่ใช้ไปเนี่ย70 กว่ากิกแล้ว3 วัน แล้วยังมีอีก 2-3 วันอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนื้อที่จะเยอะแล้วก็ภาพที่ผมเห็นที่ดีใจก็คือว่าภาพที่ผมเห็นเนี่ย พวกเราอาจจะยังไม่เห็นหรอกคือผมเห็นแล้วมัน สวยอะ แล้วผมชอบเห็นภาพคนที่เขาทำความดีโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว มันเป็นภาพที่ความร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นี่ผมจะทำสองอย่างคือผมไม่แน่ใจว่าจะตัดได้สักตอนที่นี่เลยหรือเปล่าถ้าพยายามทำผมจะตัดให้ได้ตอนหนึ่งก่อน และที่สองก็คือว่าก่อนที่ผมจะกลับเนี่ยแล้วผมก็ทยอยขึ้น ให้แล้วก็ตัว footage หมายถึงว่าตัววิดีโอที่เป็นต้นฉบับทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ copy ให้อาจารย์นันเพราะว่าอาจารย์นันเอาไปใช้งานได้อื่นๆอีก ผมเชื่อพลังของการสื่อสาร ผมเจอคนดีมากแต่ว่าไม่รู้จัก พูดอ่ะ เสียดายนะหลายๆคนนี้เราเห็นคนข้างหน้าเนี่ยดีแต่ขึ้นมาพูดสื่อสารไม่ได้แล้วมันทำให้อะไรทำให้ตัวเองบางครั้งหมดกำลังใจนะ เพราะตัวเองพูดไม่ได้คนก็ไม่เข้าใจก็ไม่รู้ว่าทำอะไร แล้วข้อสำคัญคือคนไทยไม่ค่อยสนใจเรื่องคนทำดี ดังนั้นผมเลยพยายามทำเรื่องของคนดีให้มันน่าสนใจในมุมมองที่แตกต่าง ผ่านสื่ออะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือคร่าวๆคร่าวๆที่ทำมา ย้อนกลับไป ผมอยู่ในภาคเอกชนผมทำงานกับฝรั่งมาเยอะ ผมจบปวส ปวชผมเรียนมาทางสายอาชีพนะผมเป็นนักบัญชี ผมจบปวสปั๊บผมก็ทำงานเลยอะโชคดีมากเลยนะแล้วผมมีอายุงานยาวมาก ผมทำงานจนกระทั่งเลิกทำงานประมาณ25 ปีอะ และบริษัทที่ผมทำด้วยส่วนใหญ่เป็นบริษัทชาวต่างชาติผมไม่ทำกับคนไทย ด้วยเหตุผลเดียวตอนที่ผมจบมาเนี่ยผมไปสมัครงานแล้วผมมี ความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือทำไมผมต้อง ถ่ายเอกสาร และเอารูปติด ทั้งที่รู้ว่าเอาไปแล้วก็เอาไปทิ้ง ถ้าใครเคยไปสมัครงานจะรู้นะบริษัทเนี่ยเขารับสมัครเนี่ยเขาเอาคนส่งเอกสารมาเป็นปึกอย่างเงี้ยบางที่เขาไม่ดูเลยนะ เขาเอาไปทิ้งหมดเลย แล้วก็บอกว่าจะโทรกลับ ผมสงสัยมากจากวันนั้นผมบอกผมไม่เขียนจดหมายสมัครงานตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สิ่งที่ผมทำคือผมอยากไปทำงานที่ไหนผมเดินไปหาเขาเลย แล้วผมบอกว่าพี่ผมอยากทำงานที่นี่แล้วผมจะบอกว่าทำไม บริษัทแรกที่รับผมเป็นบริษัทน้ำมันของอเมริกันคือ Esso Standard ประเทศไทย เขายากมาก ผมเดินเข้าไป ฝ่าย พนักฝ่าย บุคคลก็งงเขาบอกว่าในรอบ20 ปีมาไม่เคยมีใครเดินเข้ามาสมัครงานเลยแล้วถามว่าจะทำอะไรผมก็บอกผมอยากทำคอมพิวเตอร์ ผมจบบัญชีแต่ผมอยากทำคอมพิวเตอร์เฮ้ย <laughs> เจ้าอาจารย์ก็ เจ้าหน้าที่คงงงไม่บ้าว่ามันเขาก็บอกให้ผมเขียนใบสมัคร ผมก็เขียนใบสมัครก็ทิ้งไป ภายใน1 อาทิตย์ผมได้งาน เป็นโอเปอเรเตอร์อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์เลยนะห้องคอมพิวเตอร์ mainframe ที่มีคอมพิวเตอร์เยอะๆภายใน5 วันเขารับผม เขาบอกว่าคือผมมีอะไรบางอย่างไง จบใหม่ด้วยครับแล้วไม่ได้จบคอมพิวเตอร์ด้วยครับ แต่รับจากวันนั้นมาผมทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่ผมได้ก็คือว่า เราทำงานกับต่างชาติเนี่ยเราจะรู้ นิสัยใจคออย่างก็คือว่าต่างชาติไม่ได้เก่งกว่าคนไทย แต่เขามีระเบียบกว่า แล้วเขาตรงไปตรงมาเช่น คือถ้าผมทำงานด้วยกันเราจะไม่มีเรื่องความรู้สึก ชอบไม่ชอบนะเพราะถ้าผมรู้สึกชอบไม่ชอบเนี่ยมันจะมีผลเยอะมากเลยดังนั้นฝรั่งเขาจะอย่างเงี้ยแล้วผมไปทำงานกับฝรั่ง20 กว่าปีเนี่ย เจ้านายผมไม่เคยถามเลยนะ ว่าผมจบอะไรมาสักคนเลย แปลกมากเลยอ่ะ แต่เขาสนใจอยู่อย่างเดียวว่าเขามีงานอย่างเงี้ยเขาถามว่าคุณทำได้ไหมผมบอก yes เอาไป แล้วเขาให้อะไรอย่างเดียวรู้ป่ะคนไทยฝรั่งเนี่ยเขาให้โน้ตบุ๊กตัวเดียว โต๊ะทำงานไม่มีด้วยให้โน้ตบุ๊กคุณไปตัวเดียวอะแล้วก็ไปเลย คุณก็ไปดูว่าคุณจะไปทำอะไร แล้วเดือนหนึ่งมาคุยกันทีว่าไอ้ที่ สัญญาไว้เนี่ยไปถึงไหน แล้วข้อสำคัญคือผมอยากได้อะไรผมบอกเจ้านาย มีปัญหาอะไรบอกเจ้านายก็อย่างเงี้ย25 ปี แล้วผมคุ้นเคยกับวิธีนี้ดังนั้น มันก็เลยถ้าย้อนหน่อยก็คือตอนที่ผมทำงานจนกระทั่ง ผมอยากมีบริษัทตัวเอง เมื่อ10 ปีที่แล้วผมตั้งบริษัท consult เลยนะเป็นบริษัท ที่ปรึกษา วางระบบไอทีเลยของคนไทยผมตั้งเองเลยแล้วมีคน2 คนนะ ผมใช้ระบบคอมพิวเตอร์หมดเลย ผมยื่นบัญชีเองผมทำอะไรหมดเลยด้วยความหวังว่า ผมจะมีบริษัทคนไทยที่มีวิธีคิดใหม่ๆทำงานแบบฝรั่งเนี่ยแต่สิ่งที่ผมเจอคือผมเจอเปิดมา3 ปีเนี่ย ผมไม่เสียภาษี3 ปีเลยนะเสียเพราะว่ามันยังไม่ได้กำไร แต่ปีที่3เริ่มมีกำไรปั๊บ สรรพากรมาตรวจอะไรบางอย่าง ผมรำคาญอ่ะ และภาษีเนี่ยมันก็เป็นตัวเปลี่ยนผมเลยนะว่าผมจะเลิกทำงานเลยเมื่อ10 ปีที่แล้วคือเมื่อก่อนมันจะมีแวตเรารู้จักนะแวต ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราเสีย 7% เนี่ยเราเสียไป จ่ายอย่างเดียวนะแต่ถ้าผมเปิดบริษัทเนี่ย ผมจ่ายแวต 7% ผมเอาคืน 7% ได้ มันมีการคืนได้ด้วยนะถ้าเป็นบริษัทนั่นคือข้อดี ผมขอเงินคืนจากรัฐ 7% ด้วย ผมเพิ่งรู้ว่าบริษัทส่วนใหญ่ไม่กล้าขอคืน เพราะถ้าคุณขอคืนเมื่อไหร่มันจะมาตรวจสอบ ผมก็สงสัยมันเป็นบ้าอะไรคือผมไม่เชื่อไงเมื่อก่อนผมได้ยินผมไม่เชื่อผมไปสัมผัสด้วยตัวเองมันเป็นจริงครับ ผมขอคืน 20,000 เขาตรวจสอบเลยนะเรียกเอกสารทั้งบริษัท เอกสารผมไม่มีที่ผิดนะผมใช้ระบบคอมพิวเตอร์หมดเลย เขาก็ไปตรวจข้อที่มันเป็นไม่ใช่ประเด็นหลักอะ เช่นคุณสะกดผิดอย่างเงี้ย บิลไม่ครบอะไรซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องหลักอะผมเลยรำคาญไง ผมก็เลยบอกว่าจากนี้ไปผมไม่ทำละ เพราะว่า คือผมเคย ภูมิใจในความเป็นคนไทยนะวันนั้นเนี่ยหมดเลย สิ่งที่ผมจะทำต่อมาคือผมปิดบริษัทแล้วผมอยากจะไปทำงานต่างประเทศ เพราะผมเชื่อว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาอยากได้คนที่มีความรู้ไง แล้วประเทศที่ผมอยากจะไปก็คือแคนาดาผมเคยจะไปสมัครเป็น คนแคนาดาด้วยนะ ยื่นไปสมัครให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ นาทีสุดท้ายเนี่ยผมเอะใจ ไปเจอเด็ก เด็กคนไทยนี่แหละ ขาดโอกาสแล้วผมก็เฮ้ย ถ้าผม ถ้าผมคือผมเซ็งกับผู้ใหญ่ของประเทศชาติไงโดยเฉพาะผู้บริหาร ดังนั้นผมไปเจอเด็กผมปิ๊งเลย เอ๊ะมันยังมีเด็กที่น่าสนใจนะบังเอิญผมแต่งงานแล้วไม่มีลูกไง ผมเลยสนใจว่าเฮ้ยเด็กไทยยังมีโอกาสนะถ้าที่ผมไปสัมผัสอะ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำมา10 ปีถัดมาก็คือผมจะไปเปลี่ยนมุมมองของเด็ก ให้เป็นเด็กที่รองรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในปัจจุบันนี้และอันที่สองก็คือว่าต้องรู้เท่าทัน เทคโนโลยีบวกกับต้องเป็นคนดี ดังนั้นผมจะเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการค่ายตั้งแต่โครงงานคุณธรรมพวกค่ายทำสื่อพวกค่ายอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไปเป็นส่วนหนึ่งในการโน้มน้าวเด็ก ว่า คุณจะใช้เทคโนโลยีใช้ได้คุณเล่นเกมเล่นดีคุณใช้อินเทอร์เน็ตใช้ให้เป็น แล้วคุณต้องเป็นคนดีด้วย ผมก็มีเทคนิคของผมนะดังนั้น เด็กเนี่ยเขาสนใจเรื่องเดียว เพราะใครเป็นครูจะรู้ว่าเด็กเนี่ยถ้ายิ่งไปสอนยิ่งเล็กๆ เขาจะมีเวลากับเราแค่4 วินาที แล้วหันไปคุยกับเพื่อนเลย ถ้าครูเข้ามาแล้วคุยไม่ได้เรื่องนะ โอ้ใจ ดังนั้นวิธีการผมใช้สื่อตลอดเลยผมไปเอาสื่อ YouTube มาใหม่ๆตลอดดังนั้นในช่วง10 ปีที่ผ่านมาผมใช้สื่อจาก YouTube สอนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แล้วสื่อที่ผมเอาขึ้นมาใน YouTube ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แล้วผมเอาใหม่ๆหมดเลยดังนั้นถ้าเราจะสอนเด็กเนี่ยต้องอย่างเงี้ย ขึ้นมาเรื่องหนึ่งปั๊บสอนปั๊บมันจะเริ่ม ไปเรื่องอื่นผมเอาขึ้นใหม่ละ ดังนั้นผมเชื่อพลังสื่อไง แล้วก็สุดท้ายผมก็มาทำเอง การผลิตเองด้วยผมทำค่ายทุกค่ายเนี่ยโดยเฉพาะ ก่อนที่จะมา ที่นี่เนี่ยผมมีค่าย อัจฉริยะเด็ก ที่เก่งเรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ของนนทบุรีกับศรีอยุธยาเนี่ยเขารวมคนเด็กเก่งๆมาหมดเลยนะ ผมอยู่ขบวนการค่ายกับเขา5 วันเลย เด็กเก่งพวกนี้เนี่ยสอนง่ายมาก10 ปีที่ผ่านมาผมเคยทำงานโครงงานคุณธรรมผม เจอข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างคือเด็กที่ ไม่เก่งเนี่ยเรียนอ่อนเนี่ยโอกาสสอนให้ดียากผมยืนยันเลย ยืนยันแต่ถ้าเด็กเก่งนะ แล้วเราไปสะกิดปั๊บเนี่ยนะ มันเหมือนกับเทศแล้วปิ๊งเนี่ย แล้วผมเห็นแล้วผมรู้แล้วคนนี้เข้าใจ เพราะเรื่องราวบางอย่างเพราะความดีมันเป็นเรื่องจับต้องไม่ได้ไง ดังนั้นเด็กต้องมีความรู้ระดับหนึ่ง ถึงจะได้ดังนั้น แล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ผมเจอเรื่องเด็ก ปัญหาไม่ใช่เด็กส่วนใหญ่เป็นพ่อแม่ เกือบทั้งหมดเลยดังนั้นผมไม่จะไม่ว่าพ่อแม่ไม่ว่าเด็กเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาพ่อแม่ดังนั้นเรื่องเนี้ย มันก็ผสมปนเปแล้วก็10 ปีที่ผ่านมาก็ทำแต่เรื่องแค่นี้ เรื่องแค่นี้จริงๆแล้วก็เพราะฉะนั้นค่ายนี้ก็ไม่แตกต่าง ไม่แตกต่างกัน ก่อนจบสุดท้ายผมเชื่ออยู่อย่างก็คือว่า เรื่องพลังงานผมไม่ค่อยสนใจเรื่องเทคนิคเพราะว่าจริงๆผมพอมีความรู้นะเพราะผมดูปั๊บผมพอนึกออกเห็นภาพออก แต่ผมสนใจประเด็นเดียว ว่า สิ่งที่เราจะใช้เรื่องพลังงานทดแทนได้เนี่ยในกรณีที่เกิดอุบัติภัย และช่วงหลังๆที่ผม10 ปีที่ผ่านมาผมเดินทางเยอะและแปลกมากผมเดินทางไปภาคไหนบ่อยที่สุดรู้ป่ะครับเนี่ย อีสาน ไม่รู้ผมไม่ค่อยขึ้นเหนือนะ กลางใต้ไม่ลงเลยแต่ผมมาอีสานบ่อยมาก แล้วผมก็ไปเจอ พระเกจิอาจารย์ผมมาทางสาย ผมอะอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะ เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยผมไปเจอพระอาจารย์นะ แล้วยืนยัน เป็นเสียงเดียวกันแล้วผมก็มีข้อมูลผมในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ว่าภัยพิบัติ มาแน่ แล้วไม่ต้องเตรียม ยืนยันครับไม่ต้องเตรียมเพราะคราวนี้มาเนี่ยไม่ต้องตั้งตัว เพราะว่ามันมีตั้งแต่น้ำลม ไฟ
แผ่นดินไหว
และมาจากบนฟ้าครับ แล้ว มาสอดคล้องผมไม่เชื่อเลยนะผมไปเปิดไล่พระไตรปิฎกอะ ถ้าใครอ่านพระไตรปิฎกจะตกใจเดี๋ยวให้พระอาจารย์ยืนยันอีกทีมันมีการบันทึก ว่าช่วงเวลาหนึ่งมันจะมีการปรับอะผมก็เลยไปนั่งเปิดวิทยาศาสตร์ผมก็เลยสงสัยว่า มันน่าจะจริงนะเพราะว่าถ้าใครเคยดำน้ำเนี่ย ถ้าอาจารย์เคยดำน้ำจะรู้ว่าในน้ำเนี่ยมันน่าจะเป็นบกนะ และที่เรายืนบนบกเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมันเหมือนกับการพลิกอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ยืนยันผม confirm แล้วผมเชื่อเลยสนิทใจว่าเป็นงั้นจริงแล้วที่เรามาอยู่ทุกวันนี้เนี่ย แล้วมาอยู่อีสานมีเหตุครับ เพราะว่า พื้นที่ที่จะสามารถอยู่รอดได้คนกลุ่มใหญ่ที่สามารถอยู่รอดได้ ในประเทศไทยถ้าเกิดอุบัติภัย ร้ายแรงเนี่ยอีสานครับ และมีไม่กี่จังหวัดดังนั้น การที่คนไม่รู้ว่าจากกันมารวมกลุ่มกันเนี่ยเป็นครั้งคราวอย่างเงี้ย เป็นการเขาเรียกธรรมะเป็นการจัดสรรกันผมมารู้จักอาจารย์นันแค่ 3-4 อาทิตย์นะแต่ผมเจอทีเดียวผมรู้ว่าใช่แล้วผมก็มาเจอกับ พี่ทุกคน แล้วไม่ใช่เรื่องปกติผมยืนยันฝรั่งเขาเรียก destiny มันถูกกำหนดมาแล้ว แล้วก็ เราก็จะไปอย่างนี้ การที่เราเดินทางไปอย่างนี้แปลว่า ในทางธรรมะเขาบอกว่า ถ้าเกิดภัยพิบัติคนที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้รู้อะไรเลยก็จะไปอยู่ที่หนึ่ง คนที่เตรียมตัวก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งก็เหมือนกับที่อยู่ทุกวันนี้ สมมติยกตัวอย่างวันนี้เกิดภัยพิบัติปุ๊บ ถ้าตรงนี้ไม่โดนเรารอดหมดนะ แต่ที่เหลือเกลี้ยงครับ แล้วมันเกลี้ยงก็คือเกลี้ยงนั่นคือเหตุผลว่าไม่ต้องเตรียมครับ มันจะไปมันก็ไปแต่ว่ามันจะมีช่วงที่เราจะต้องเดินทางกันไปหมด แล้วคัดมาเฉพาะคนครับ คนอยู่ใกล้ จะไม่สนใจ แต่คนที่จะไปคือคนที่มาจากไกลๆทั้งนั้นเลยแล้วเท่าที่ผมรู้มาก็คือ มีกลุ่มคนที่กำลังเตรียมตัว2เรื่องใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเตรียมตัวเรื่องการฝึกเลยนะครับ กรณีที่ไฟไม่มีอ่ะ หมายถึงว่าดวงจันทร์พระอาทิตย์ไม่ทำงานเลย1 เดือน2 เดือน3 เดือนจะอยู่ยังไงเขาเตรียมกันแล้วนะ มีประเภทหนึ่งเขาเตรียมสถานที่เตรียมปลูกมันปลูกกลอยปลูกสมุนไพร หาแหล่งน้ำมีเตรียมนะครับและทั้งหมดอยู่ภาคอีสาน แล้วไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วผมไปเห็นแล้วตกใจบางทีเราไม่รู้แล้วเข้าไปถึงโอ้โห แล้วเขาฝึกกันขนาดไม่ใช่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะ ฝึกจิตใจอ่ะเพราะเขาเชื่อว่าเกิดอุบัติภัยปั๊บแค่มืดมืดเนี่ย ทุกคนสติแตกหมดอะ ดังนั้นถ้าใครไม่เคยเข้าธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมเสร็จก่อนละ อันนี้คือเป็นการกวาดคนดังนั้นคนที่มาทำแบบนี้ จะมีแนวโน้มสติมาก่อนละอันที่สองก็คือว่าให้อยู่ตรงไหน อะไรอยู่ใกล้ตัวและประยุกต์ใช้แล้วข้อสำคัญคือคนเครือข่ายต้องช่วยกันไงดังนั้นถ้าใครอยู่สังคมเมืองแล้วต่างคนต่างอยู่นะ ผมยืนยันว่าไม่รอดครับ แล้วผม50 กว่าปีแล้วอะผมเกิด02ผมค่อยๆดูในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ย เราใกล้ความจริงไปทุกทีถ้าเราสังเกตนะแม้กระทั่ง อุกกาบาตที่มันตกไปที่รัสเซียอย่างเงี้ย แล้วเกิดอะไรต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะหลุมที่มันยุบ หลุมที่ยุบ คือการหลุมยุบก็แปลว่าข้างล่างต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะมันลงไปเป็นช่วงๆอย่างเงี้ย แล้วเกิดบ่อยมากระยะหลังดังนั้น โดยสรุปก็คือผมเชื่อว่า พวกเรามาเจอกันทุกวันเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆโดยบังเอิญอ่ะมันมีการชักจูงกันแล้วก็ ตอนที่เราทำงานผมเห็นอยู่อย่างก็คือนั่นคือรูปแบบของการร่วมมือกัน แก้ไขวิกฤตการณ์เป็นการเตรียมพร้อมไปในตัวเช่นผมอยากได้เรื่องอะไรเนี่ยอาจารย์บอกปั๊บจะมีคนคุมแล้วมีคนบอกว่าผมทำไอ้นี่ได้ทำไอ้นี่ได้แล้วก็ช่วยกันทำโดย ไม่มีมูลค่าไม่ต้องจ้าง อยากจะมาอยากจะทำเพราะฉะนั้น ผมถือว่าโชคดีแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะมาอีกแล้วก็ ผมไปแล้วผมไม่ใช่เจออาจารย์นั้นอย่างเดียวผมเจอคนอื่นๆด้วย ที่ทำเรื่องอื่น แต่ทุกอย่างเป็นเรื่องการเตรียมพร้อมหมดเลย ดังนั้น โชคดีแล้วก็ผม confirm คือหมายถึงเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งว่า เรื่องความรู้พวกนี้เนี่ย พี่ๆได้ใช้แน่ผมยืนยันแล้วก็ถ้าใครรู้เรื่องพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆเนี่ย จะอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องขอแค่นี้ก่อนแล้วจะได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยขยายความถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรต่อนะครับนะผมขอบรรยายแค่นี้ก่อน